ครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับพวกเราทีมมีเดียสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดอีกเช่นเคยครับ
สำหรับ การแข่งขันในนัดนี้นะครับทางผู้บริหารของสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีกสองซีซั่นสองพันยี่สิบสามสองพันยี่สิบสี่ครับ
เปิดโอกาสให้กับแฟนบอลทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเจ้าบ้านและแฟนบอลฝั่งทีมเยือนครับเข้าชมเกมการแข่งขันฟรีครับ
คู่การแข่งขันระหว่างเจ้าบ้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดครับ ก่อนเริ่มเกม เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณหวีดเริ่มเกมนะครับคู่ระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดพบแพร่นะครับวันนี้ล้านนาดาร์บี้แมตช์อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเจ้าบ้านตามช่องมาตรงนี้การ การพลิกมาแล้วยังไม่สายเปิดครับไหลกลับมาหน้ากรอบได้ลองซัดลูกนี้โอ้โหชนคานครับชลวิทย์ เอายังไม่ได้ครับประตูแรกครับช่วงสองนาทีเศษ ต่อบอลกันมาเหมือนไม่มีอะไรครับไหลมาหน้ากรอบตรงนี้ครับ มีชลวิทย์ครับที่วิ่งมาซัด บริเวณหน้ากรอบครับแล้วชนคานออกไปครับ ยังไม่ได้ครับประตูแรก เอลิเวโต เอลิเวโต มองแล้วเปลี่ยนแกนออกขวามา ลังซิมัน เห็นเพื่อนมีข้างในแล้วเปิดเข้ามาเอลิเวโตได้โขกลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแพ้อยู่ในเต็ด มาเนิบๆครับแต่ว่าสุดท้ายครับขึ้นนำไปก่อนครับในนาทีที่หกครับแพร่สุดท้ายเป็นแพร่ครับที่ออกนำไปก่อนครับในนาทีที่หกครับ สำหรับเกมนี้ ดูชัดเจนนะครับ ส่วนสูงนี่ใหญ่กว่าอยู่แล้วครับเอลิเวโต จังหวะลังสิมัน มีเวลาได้เลือกเปิดด้วยนะครับตรงนี้ เปิดเข้ามาให้กับตัวที่ใช่ครับ เนี่ยครับ ได้โขกหน้า แล้วเป็นเอลิเวโตเก็บได้แล้วลองส่องไกลตรงนี้บอล ยังไม่ตรงกรอบครับด้วยครับเจ้าบ้านสราวุธสราวุธ มองแล้วเปิดสายเข้ามาแล้วได้โขกตรงนี้ยังเซฟไว้ได้ครับ บอลยังเข้าทางเดชาแล้ววรุษไหลให้กับรังสีมันได้เปิดเข้ามาข้างในแล้วตวัดลูกนี้แม่ตวัดไม่ถนัดครับอาทวิทย์ บอลพันแข้งพันขาลูกนี้ครับออกไปครับ กิตติพงศ์ฝากทางด้านของสลาวุธสลาวุธตักเข้ามาข้างในตรงนี้ได้โขกเลยว่าบอลยังไม่ตรงกรอบครับ เราจะฟ้องว่าบอลฉลับแล้วกันแล้วได้ด้วยครับการ ดูจังหวะอีกทีครับตักเข้ามาตรงนี้บอลถึงนะครับการจระเข้แต่ว่าโหม่งตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับ ยังไม่ได้ครับลูกตีเสมอ นะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ด การเปิดมาเสาแรกได้โขกตรงนี้แล้วโอ้น่าจะชกทิ้งออกมาได้ครับตรงนี้ มาสวยครับมอสซิโต้แต่ว่าโดนอยู่สามคนครับมอสซิโต้เอาตัวรอดมาเองครับมอสซิโต้หลบคีรอนมาได้แล้วมอสซิโต้ยังได้อยู่ครับมอสซิโต้โอ้โหจังหวะสุดท้ายมา การแต่ว่าข้างหน้าไม่มีใครครับไหลตามช่องมาสลาวุธสลาวุธสายให้มาตรงนี้แล้วมีตัวตามมายิงเรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับธนกร มาจังหวะบอลไหลมาเหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่าด้วยความขยันของธนกรครับลูกนี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเจ้าบ้านตามตีเสมอจนได้ครับ ดูจังหวะไหลตามช่องแล้วก็ตรงนี้ครับสลาวุธตวัดมาเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ธนกรนาวานิชครับ ต้องถามว่าวิ่งมาจากตรงไหนครับตรงนี้ โอ้วิ่งหน้าตั้งมาตั้งแต่บริเวณไหนไม่ทราบนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับเป็นคนที่ได้จบสกอร์ตีเสมอให้แก่ทีมลูกนี้ครับธนกร พัทละ พัทละแหม ยังเป็นชลวิทย์ตามมาเก็บไว้ได้ครับแล้วธนกรไหลต่อให้พัทละข้างในมีเปิดมาติดมือแต่ว่าพุทธศิลป์ให้จุดโทษครับแหม ลูกนี้นี่ค่อนข้างเห็นชัดเจนนะครับว่าโดนมือนะครับแล้วพุทธศิลป์ก็ให้เป็นจุดโทษเลยครับ ดูจังหวะอีกทีครับ ไหลตามช่องมาแล้วข้างในมีเปิดมาเนี่ยครับแขนกลางนะครับการด้านใน แค่ยูไนเต็ด ถ้าเซฟได้ก็ยังถือว่า หายใจหายคอกันยังสะดวกครับ แต่ถ้าลูกนี้ขึ้นนำนี่ช่วงจบครึ่งแรกก็ถือว่าครึ่งหลังนี่ต้อง เริ่มต้นกันใหม่ครับ มอสกิโต้ดวลกับศิริวัฒน์ครับ เตียโกมอสคิโต้เลือกตรงนี้โอ้โหคมกริบเลยครับ สองประตูต่อหนึ่งครับเตียโกมอสคิโต้ ได้ขึ้นนำไปก่อนนะครับเจ้าบ้านในช่วงครึ่งแรกครับจากจุดโทษของเตียโกมอสกิโต้ครับ ในช่วงครึ่งแรกนี่ทดเวลาสี่นาทีนะครับ ต้องมาดูยังมีเวลาสำหรับแพร่ครับที่จะให้หาประตูตีเสมอครับแต่ว่าลูกนี้ครับมอสกิโต้ เลือกฝั่งซ้ายครับแล้วคมกริบเลยครับลูกนี้ บอลพุ่งเสียบตะข่ายศิริวัฒน์นี่อ่านไปอีกทางนะครับ จากตามหลักวรุษ เปิดเข้ามาตรงนี้ก็ไม่มีใครครับการเคลียร์มาได้แต่ว่าแถวสองไกลตรงนี้บอลข้ามคานออกไป มีเวลาได้เปิดเข้ามาแล้วบอลถึงหัวเอลิเวโต้แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับบอล ลูกนี้มายังตีเสมอไม่ได้ครับแพร่ บอลเช็ดมาเข้าทางแล้วมอสกิโต้ไหลให้ต่อพัทละพัทละมีโอกาสได้จบตรงนี้แม่ ยังตรงตัวศิริวัฒน์ครับข้างในมีครับการหักกลับมาแล้วซ้ายของเจฟเฟนแปลูกนี้เรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งครับ เจฟเฟรนซัวเรส สุดท้ายโดน บุกมาเอาประตูที่สามจนได้นะครับ เจฟเฟรนโซเลสแปะนิ่มๆครับลูกนี้เสาแรก จังหวะการหักกลับมานี่ก็คือเลือกเลยนะครับ ไม่มีใครประกบครับยืนอยู่โล่งๆครับมีเวลาให้คิดเยอะครับตรงนี้ สุดท้ายเลือกแปะเลียดๆที่เสาแรกแล้วก็เรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งครับ บอลลั่นมาเข้าทางแล้ว มีทั้งซ้ายมีทั้งขวาครับไหลมาชาญวิชาขออะไรครับเป็นวรายุทธไหลมาต่อตรงนี้ปานสิริได้ซัดก็เรียบร้อยครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับ ล่อเป้าหน้ากอจะจ่อแบบนี้ครับมา ดูจังหวะอีกทีครับเนี่ยครับ เป็นวรายุทธกล่อมหน้าครับไหลมาให้กับปานสิริแล้วก็ ล่อเป้าอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ เลือกหลอกปั่นที่เสาแรกครับ แล้วก็เป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับเจ้าบ้าน ไปแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเลยครับ เป็นเจ้าบ้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับ จากประตูของธนกรนาวนิชปานสิริสุกุณีเตียโกมอซิโต้แล้วก็เจฟเฟรนโซเลสครับในขณะที่ฝั่งแพร่วันนี้เป็นเอริเวลโตดาซินวาครับที่ยิงสกอร์เดียวให้กับทีมครับ